มีคู่คือมีคู่
นะครับปั๊มเลยปั๊มเลยอย่างงัดสูงอย่างงัดสูงนะ โอเคพอ
ตัวมันสูง
พอนั่นแหละปั๊มเลยปั๊มไม่หมายถึงว่าปั๊มปั๊มนิดปั๊มปั๊มแบบว่า
ตัวมันสูงมันยกนิดก็สูงริ้วแล้ว
ไม่ผมเสียวไงเพราะไอ้ช่อนมันเวลามันอยู่ขึ้นมาสูงอ่ะมันจะชอบแบบสะบัด
คือสะบัดปลดปลดคันเลย
อ่ามันสะบัดมันจะสะบัดนั่นแหละเนี่ยแหละผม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 งัดแค่นี้แล้วก็ปั๊มเลย นั่นแหละพอแล้วปั๊มเลย นั่นแหละอย่างเงี้ยถึงจะขึ้นไอ้ช่อนอ่ะ นะ นั่นแหละฮะเอาแล้วพอแล้ว เห็นไหมลอยละ มาแล้ว ฮุกอิดวันนี้นะครับ อยู่ในช่วงของ Fishing Gear Fishing Gear เทปนี้สนับสนุนโดย เอ เค เอ็น นะครับบริษัท เอ แคน นะครับวันนี้เอา Bison ทั้งชุดเลยนะฮะเอารอกตีเหยื่อปลอมแต่ Bison The King เนี่ย มาประกบกับคัน S.SOLID Weight พี อี หนึ่งสาม นะครับ S.SOLID เนี่ยเป็นคันท่อนเดียวนะครับเป็นคันท่อนเดียวยาวหกฟุตสามนะฮะมีทั้ง bait แล้วก็ spin แล้วก็มี weight ให้เลือกตามนี้เลย นะครับวันนี้มาถึงทะเลระยองแล้วก็เลยเอาชุดเนี้ยมาประกบกันนะครับเพื่อที่ไปลอง jigging ไอ้เจ้ารอก Bison The King เนี่ยเดี๋ยวผมขึ้นสเปคให้ดูตรงนี้เลยครับมีสเปคไหนบ้าง นะฮะก็ เปลี่ยนเป็นแขน jig อย่างนี้นะฮะจากรอกตีเหยื่อปลอมก็เอามาลอง jigging ดูได้นะฮะเดี๋ยวไปดูผลงานกันดีกว่า อ่ะแม็กวันนี้ใช้เหยื่อกี่กรัมอ่ะ
สามห้ากรัมครับ
สามห้ากรัมอ่ะเดี๋ยวมาดูหน่อยนะครับวันนี้วันนี้ผมโยนหน้าที่ให้กับน้องแม็กเลยนะฮะวันนี้สมาชิกที่มาด้วยกันให้ลองใช้ Bison ดู นะครับแต่ดูการดีดเหยื่อการหลอกล่อหน่อยเป็นยังไงบ้าง นี่ฮะกอแบบนี้เลยนะ
ต่ออย่างนี้เลยครับกองโง่ๆก็กัด
กอเอง <laughs> อ๋อแสดงว่ามีประสบการณ์แบบนี้
เดี๋ยวคันมันทำงานเองฮะ
อืม นี่เห็นไหมฮะ เอาแล้วเว้ยเอาแล้ว เอาแล้วเว้ยเฮ้ยเอาแล้วครับตอนนี้ Bison โดนแล้วครับ Bison S.SOLID นะครับ วันนี้บุหรี่ไม่นี่ก่อนมาเดี๋ยวโดนสาย โอเคเออนั่นแหละ นะครับมาดู action ของ Bison S.SOLID นะฮะตัวนี้เป็นเบียด พี หนึ่งสาม นะครับเดี๋ยวผมเก็บคันก่อน นะฮะ วันนี้เอารอกตีปอมา jig ด้วยนะครับ โอ้โหโค้งขนาดนี้เลยนะ
ระวังระวังหายระวังหาย
แม็กแม็กระวังท้าย
เห็นยังเห็นตัวยัง โอ้โห ลงขนาดนี้ แม่เจ้า อ้าวไม่ได้กด
แม็กแม็กเอาใหม่เขาบอกให้ปล่อยออกไปก่อน
เอาใหม่
ไม่ใช่ไม่ใช่เมื่อกี้เมื่อกี้ผมนึกว่าไม่ได้ถ่ายไปกดปิดมันเอาแล้วครับ ต่อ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 แม่เมื่อกี้ไปกดปุ่มพลาดยังอยู่นะฮะตอนนี้ เป็นไงบ้าง
หนักอยู่ครับ
หนักอยู่นะ
เขาบอกว่าใครโดนคนแรกให้นอนพัก
เหนียวอยู่คันเหนียวอยู่
อ่าฮะนี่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 ดูดูปลายคัน
เกี่ยวให้ไหนอะไหนเขาเกี่ยว
โซลิด ครับ
อยู่บน หลุดกองยังนะเบิร์ด
อัดขนาดนี้ไม่ต้องกลัวแล้ว ไม่น่าจะมุดเข้ากองแล้ว มาดู action ของคันอ่า
เอาได้อยู่นะ
S Solid พี อี หนึ่งสาม กันนะครับ
<laughs> ไม่ขึ้น
ไม่ขึ้น
เดี๋ยวก็ขึ้นนะใจเย็นใจเย็นนะจังหวะนี้เขาเรียกมันจังหวะบวกเปล่า
โอ้ย
บวกครับ
บวกเลยนะ
ครับ สามโลบวก
สามโลบวก
<laughs>
<laughs> มันกัดสองทีอ่ะ
อ่าปล่อยไป
สองมัน
ช่อนแน่เลยนะอาการนี้ น่าจะใช่
เบนนกหรือเปล่า
เอานะ อย่างน้อยนะวันนี้นะก็ได้เห็น action ของคันแล้วอ่ะ
หักคือหักใช่ไหมนั่นหลัง
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องห่วงเลย
เดี๋ยวเคไหม
เพราะ S-Solid นี่เขาเป็นคันเขาบอกว่ามันเป็นคัน solid นะนะตามชื่อมาเลยอะ
ไปสันนะ
โอ้ยโอ้
ไบสันไบสัน
ยโอ้ยโอ้
หนึ่งสาม
ย กรีดกรีด
กึดกึดเลยนะกึดกึดกึดกรีดเลยมันสะกิดมาหลายทีแล้วเมื่อกี้ผมก็โดนไปทีนะ
อืม
เมื่อกี้คาบเหยื่อมาคืนครับ
อ่า เออเมื่อกี้เมื่อกี้มันพอมันมันมามาเลียเหยื่อผมแล้วไปแดกเหยื่อตัวนู้น
โอ้ยโอ้ยหักหัก
เอออ่านั่นแหละ
<laughs>
ไม่ต้องงัดสูงหรอกช่อนอ่ะ เชื่อผม นั่นแหละ ช่อนนี่
โอ้ย
นี่ชื่ออะไรนะชื่ออะไรชื่อแม็กเหรอแม็ก
แม็ก
ไม่ครับ
แม็กนะครับวันนี้ให้แม็กลองใช้ดูนะฮะ นะครับมันมุดมันมุดมุดมุดเข้าแล้วมันมันเริ่มเขาเรียกอ่ามัน
เดี๋ยวว่าจิต
ฝั่งนี้มันเหมือนกับจะเดี๋ยวมันจะเป็น over action ไป เริ่มมุดเอาออกไปนู่นอีกแล้วพอพอเราหันมาทางนี้มันก็ไปทางนู้น
ไปนู่นเนี่ย
มันจะเอาไงวะเนี่ย
ดีกว่าไม่เชื่อ
โอ้ย
ตกลงมันจะเอาไงวะเนี่ย
พี อี เท่าไหร่นะนั่นหลัง
อันนี้น่าจะเป็น พี อี หนึ่งจุดห้า
ห้า
โอ้โห หนังชีวิต <laughs>
เบิร์ด
หนังชีวิต
โอ้โห
แม็กจะหมดเวลาแล้วนะ
เอา
เมมจะเต็ม
นี่อัดปลาในลำอยู่เนี่ย
ฮะ
ช้าป่ะ
ไม่เป็นไร
พี่มันไม่ขึ้นอ่ะ
ช้าแต่ชัวร์ไม่เป็นไรใจเย็นๆช้าแต่ชัวร์
ก็มันไม่ขึ้นก็มันไม่ขึ้น
ขึ้นที่ไหนเนี่ย
วิธีอ่ะผมบอกให้เลยวิธีอัดปลาสไตล์แบบนี้นะเราเราไม่ต้องแบบว่าไม่ต้องงัดเยอะเรา เขาเรียกเหมือนกอรอบต่อรอบอ่ะรอบหนึ่งงัด
โอ้ยมาเว้ย
อ่าอ่าเขาเรียกเขาเรียกปั๊มทีปั๊มทีเอ้ยอ่าไม่ต้องยกสูงไม่ต้องยกสูง อันแหละนั่นแหละแล้วปั๊มอีก
ไปอีกแล้ว
ไปอีกแล้ว
เก็บเก็บห้าออกไปสิบ
ปั๊มปั๊มทีปั๊มที
อยู่กับพื้นอยู่เลย
นี่
ปลา
เหรอ
เหรออยู่กับพื้นอยู่เลย โอ้โห
ปลาอยู่กับพื้นอยู่เลย
อ่าเห็นไหมเบอร์ถ่ายทอดสดใช่ไหม
ครับ
สายมันเล็กอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงโถใจเย็น
มันมันเลยกองแล้วช่างมันเถอะ
อืมไม่เป็นไรหรอก
เล่นไหลๆ
อ่าขึ้นมาห้าแล้ว
อ่านั่นแหละ
ไป
อ่าลงไปอีกสิบ
<laughs> นั่นแหละนั่นแหละปั๊มปั๊ม
ไปอีกแล้ว
พาพาเด็กพาเด็กมาตกปลา
ทีปั๊มทีปั๊มทีปั๊มรอบต่อรอบอ่ะเออปั๊มขึ้นปั๊มปั๊มนิดเดียวแล้วก็ปั๊มเลยปั๊มเลย
พา
กอเลยไม่ต้องอย่างนั้นสูงอย่างนั้นสูงนะอย่างนั้นสูง
พา พาเด็กกรีดยางมาอัดอัดปลาครับครับ
อ่านั่นแหละนั่นแหละแล้วพอพอพอแล้วปั๊มเลยปั๊มเลย ปั๊มทีเออนั่นแหละพอปั๊ม อย่างนั้นสูงอย่างนั้นสูง
อ๋อสูงมันเกินเวท
เออเกินเวทไม่
ทางรามนี่พาเด็กกรีดยางมาอัดปลา
พอ บอก อ่ะพอพอนั่นแหละปั๊มเลย
เด็กซอยแขนงทุเรียนนะตอนเนี้ย
อืมนั่นแหละนั่นแหละพอแล้วครับอย่างนั้นสูง
ยางก็คอนหนีไปแล้ว
ยางคลอดเนาะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วไหนวะ
มาแล้วไหนวะ
ยี่สิบบวก
อ่ะตัวนี้ หัวทวา
ระเบิดต้องขอผมหรือเปล่า
ร้อยครับร้อยแล้วครับร้อยแล้วครับ
เบิร์ดเดี๋ยวจะขอขอ
นี่ครับยี่สิบ
นี่นี่อยู่ข้างบน
เฮ้ยตัวเดิมปะเนี่ย
บวก ยี่สิบบวก
โอ้โห ดูครับตอร์ปิโดเห็นไหมวิ่งอันนี้
ไอ้หลามว่ะ
บายบาย บายบาย
ตอร์ปิโดนะครับตอนตัวนี้
หมดแล้วหมดแล้ว
เกลี้ยงเกลี้ยง
หมดแล้ว
เกลี้ยง
แล้วก็นับกันใหม่
นะฮะ มาดูกันนะครับนี่ action ของคันสวยงามมากเลยนะฮะ นี่ปลาใกล้เรือละนั่นแหละถ้าเป็นผมจะงัดทีๆหน่อยปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ให้มันหันหัวเหรอ
อ่าแค่นี้ไม่ไม่ไม่อันนี้คืองัดทีๆคือหมายถึงว่าเราไม่ไม่ยกคันสูงอะ
อ๋อ
สองรอบสองรอบงัดสองรอบงัดอะไรเงี้ย
ทะเลเรียบกิ๊บครับสาย
นี่วันนี้เราเปิดเปิดซิงกันแล้วนะครับหลังจากที่ผมทำหลุดไปแล้วหนึ่งตัวนะครับ
ตัวเมื่อกี้ดำกว่านี้
เยี่ยมดำฝ่าใหญ่กว่า
ดำว่ะ
อืมใหญ่กว่าหน่อย
นี่ขนาดยังไม่ขึ้นมานะเนี่ย
อืม
เห็นไหมฮะ
ทางนี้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 
มาอีกแล้วเนี่ยแหละใกล้ขึ้นแล้วอย่างเงี้ย
เล็กเกี่ยวปลาเอาเอาคันนั่นแหละ
พอแล้ว
ไว้ข้าง
อ่ะเอาคันนี้นี่นี่
เสียเวลาถ่าย
เดี๋ยวโยนเลย
คันเล็กมา
เกี่ยวโยนอ่ะเกี่ยวโยนบนเรือมาเกี่ยวโยน
อ่า เอาไว้นู่นเลยปักเลยก็ได้ครับปักข้างหลังก็ได้
ไหนอะของ ไม่หักแน่นะวิ เนี่ยนะ
เออระวังคันนู้นอะระวังคันเบิร์ดอะตอนเกี่ยวขึ้น
เกี่ยวโยนข้างเรือเนี่ย
ระเบิดไหม ผมจะมีแรงยกไหม
ปลาตัวแค่นี้
เชือกก็ไม่มัด
เกี่ยวปั๊บไปโยนขึ้นเรือเลย
ซ้อมไว้ซ้อมไว้
ไอ้แก
ไปแล้วก็
มาอีกแล้ว มันไม่ได้ง่ายนะบอกให้ นี่ฮะโดนปลาใหญ่นี่ต้องอัดให้เต็ม action แบบนี้เลยนะครับลงเต็มข้อ
คันเหนียวอะ
เหนียว
เหนียว
ครับ แต่คันนะคันให้คันดีแค่ไหนนะมันก็ถามว่าหักได้ไหมมันหักได้หมดทุกคันอ่ะ
ถ้ามันเกินของมันนะ
ใช่ หักได้หมดทุกคันแหละ
มีคู่ไม่มีคู่เลย
ครับปั๊มเลยปั๊มเลยอย่างงัดสูงอย่างงัดสูงนะ โอเคพอ
ตัวมันสูงอะฝรั่ง
พอนั่นแหละปั๊มเลยปั๊มไม่หมายถึงว่าปั๊มปั๊มนิดปั๊มปั๊มแบบว่า
ตัวมันสูงมันยกนิดก็สูงริ้วแล้ว
ไม่ผมเสียวไงเพราะไอ้ช่อนมันเวลามันอยู่ขึ้นมาสูงอ่ะมันจะชอบแบบสะบัด
มีสะบัดปลดปลดคันลงอีก
อ่ามันสะบัดมันจะสะบัดนั่นแหละเนี่ยแหละผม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 งัดแค่นี้แล้วก็ปั๊มเลย นั่นแหละพอแล้วปั๊มเลย นั่นแหละอย่างเงี้ยถึงจะขึ้นไอ้ช่อนอ่ะ ฮะ นั่นแหละฮะเอาแล้วพอแล้วนั่นแหละ เห็นไหมลอยละ มาแล้ว
โอ้ทางนู้นป่ะ
ไม่เล็กกว่านี้
อ่ะผมถือให้
อ่ะหัวเรือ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 เบิร์ด อ่ะ
โอ้โห หยุดป่ะเออ
ง้างจ้ะ
โอเค นี่เห็นไหมครับเดี๋ยวเราตามไปดูกัน
โอเคเสร็จที่ครับพอครับ
อ่ะมาดูผลงานกันนะครับตัวนี้ช่อนทะเลนะครับจากคัน
ง้างอีกแล้ว
BISON S.SOLID นะครับเวท พี หนึ่งสาม โดยฝีมือนะครับน้องแม็กเลยครับวันนี้โดนแล้วตัวใหญ่มากเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจอยากได้คัน
ได้เหยื่อขนาดนี้
jig ไปใช้สักคันหนึ่งก็อย่าลืมนะครับ BISON S.SOLID นะครับก็เป็นคันที่เขาเรียกว่าราคาเบานะครับแล้วก็ค่อนข้างเย็นเหนียวนะมีคุณภาพนะเมื่อยยัง
ไม่อยู่ครับ
เดี๋ยวแม็กเดี๋ยว
เมื่อยอยู่เอาลงได้แล้วเอาลงได้แล้วมา
อยู่ครับ
โอเคนะครับ
แม็กยังไม่ได้ถ่ายเหยื่อให้เขาเลย
อ่ะคลิปนี้ต้องขอขอบคุณนะครับน้องแม็กขอบคุณนี่ครับไต่เบิร์ดวันนี้พามาโดนนี่เห็นไหมฮะ
อ่าไอ้ไอ้เล็กถ่ายเหยื่อหน่อย เล็กถ่ายเหยื่อหน่อย
นะครับขอบคุณบริษัท เอ เค เอ็น ด้วยนะครับเอาคัน BISON S.SOLID ตัวนี้มาให้ทดลองใช้งานจริงกันนะครับ สำหรับครั้งหน้าฮุกอีจะพาท่านผู้ชมไปรีวิวอุปกรณ์ตกปลาในอย่างไรติดตามชมได้ในเพจของฮุกอีอย่าลืม subscribe กันใน YouTube จะได้ชมเรื่องราวและสาระดีๆก่อนใครนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้าครับสวัสดีครับ